ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ตอนเช้านะครับ เราก็กำลังจะไปทำงานนะครับ เป็นงานอาราไบนะครับ จะให้มาดูกันนะครับว่าถ้าทำงานอาราไบแล้วก่อนจะไปทำงานแล้วไง มารับเพื่อนๆนะครับ นั่งรถแล้วก็มารับเพื่อนๆก็จะขึ้นรถได้นะ ขึ้นรถ ดูนะครับว่าจะกี่คนนะครับ เรามาดูกันนะครับว่ากี่คน
อันยังอาเซโยผู้สาวมาเด้
ป๊าด เสื้อสีฟ้า
เฮ็ดจังได ผู้สาวมาใส่หมวกไหมตัว
ใครใส่หมวกใหม่
ปลาคืมเอ้ามันยังล่ะ
นะครับ นี่ก็จะเป็นเพื่อนๆร่วมงานนะครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ตอนเช้าๆเราก็จะนั่งรถไปทำงานกันนะครับ
เดี๋ยวนะคะ
มาดูนะครับ วิถีชีวิตคนทำงานในเกาหลีนะครับ
โอ้วิธี อีพีใดแล้วเนี่ย
อี พี ที่สิบห้าครับ
สิบห้า เหลือเหลือเหลือพอครัว เนาะ
พวกครัวคือสากบหมู่มื้อนี้พวกครัว
พอพอครัวลืมใส่ถุงขา
หามยากผู้สาวเพิ่นคืมเด้อมื้อนี้ผู้ใด
วันนี้เปลี่ยนหมวกก็ได้วันนี้เปลี่ยนหมวกมาแล้ว
เออ เปลี่ยนหมวกใหม่แล้วนะป๋าเรา
ก็จะประมาณคึกคืนนะครับคึกคืนมาก
โอ้ยผู้ใดกล้าทิมดอก
พี่เสกอย่าแย่งนะพี่เสก
อ๋อ
เจ้าอย่าแย่งนะพี่เสก พี่คึมจองแล้ว
เขาบอกพี่เสกอย่าแย่งแฟนปากคึมนะเขาบอก
ก็จะประมาณนี้นะครับคึกคืนมาก ก็จะ เอ่อตอนมาแรกๆนี่นั่งอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ อ่าโรงงานเก่าแต่ตอนนี้ก็ ย้าย
เขาเจ้าลมใส่แม่น้องให้จังไรสัน
ย้ายที่นะครับ ย้ายที่มานั่งเหลือสิบนาที
ผู้สาว
แล้วก็
สาวหลง
ใครที่สนใจก็
นี่ขนาดไม่ได้อยู่ตลอดเวลานะเนี่ย
ติดต่อทักมาได้นะครับ
วันเดียวนะเนี่ย
ไปแล้วนะครับ ก็จะนั่งรถ
เดี๋ยวนะ
อันนี้ขาดไปอีกคนนึงนะครับ ปกติจะนั่งแน่น ทุกที่นั่ง นี่ก็
ข้างหลังขารายงานเขาว่า
ขาด นะครับ แล้วก็ ไปดูกันนะครับ ว่าถึงโรงงานแล้วจะเป็นหน้าตายังไงนะครับผม
มีหมาแลนแต่โคกโคก
โอเคนะครับ ถึงแล้วนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ถึงทางเลี้ยวเข้าโรงงาน
โรงงานพอเสีย
โอ้โรงเห็ดเขามาเปิดทำงานแล้ว
ไม่มูให้กล้ามา
นี่นะ อืม โอ้ถึงแล้วคนก็จะลงไปทำงานนะครับ หมดแล้วนะครับ ก็ อันนี้ก็จะเป็นโรงที่เช่านะครับ ของเราก็จะมีโรงตรงนี้นะครับ สามโรง ที่ไปเก็บของแต่ทำงานที่นี่นะครับ อันนี้ก็ที่ตั้งนะครับ ที่ตั้งก็ตรงนี้นะครับ ทำกับข้าวนะครับ ทำกับข้าวตรงนี้ เขา จะ ชงกาแฟกันที่นี่ครับ ตอนเช้าจะไปกินกาแฟ เดี๋ยวเข้ามาดูบรรยากาศในโรงงานครับ อ๋อปิดไฟนะครับ ปิดไฟมืดมาก ก็ประมาณนี้ นี่ก็ตู้กาแฟ เอาไฟขึ้นหน่อยครับ เอาไฟขึ้นให้หน่อยครับ มืด อ๋อ แอร์ครับ อันนี้ก็ถอดออกแล้วนะครับ นี่สภาพเต็มเขายังไม่ได้ยกมานะครับ นี่ก็แผนกแกะ แล้วก็ล้างอยู่ข้างหลัง ตอนนี้ก็ประกอบ โอเคนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย
เสร็จบ้านตะลงเปิดนั่น